ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับ ต้องอธิบายก่อน คนก็ชอบถามว่า เอ้ยทำไมช่วงนี้ ad ราคาแพงนะครับ แล้วทำไมจึงราคาแพงโดยเฉพาะช่วงที่แบบมีวันหยุดยาวเยอะๆ ผมอธิบายให้เข้าใจแบบเคลียร์ mindset ก่อนนะ โดยปกติแล้วเนี่ย คนเห็น ad ในยุคก่อนๆนะครับอ่ะย้อนกลับไปประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วยุคผมเนี่ย คนเล่น Facebook นะครับประมาณ สิบแปด ล้านคน ผมว่ายิง ad เป็นน่าจะประมาณสักครึ่งหนึ่งสัก สิบ ล้านคน ปัจจุบันคนเล่น Facebook น่าจะเหยียบๆผมว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านคน แล้วก็ลงโฆษณาเป็นเนี่ยน่าจะ สามสิบสี่สิบ ล้าน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นยุคก่อนเนี่ยคนยิงมันน้อยนะครับ คนดูมันเยอะ มันก็ทำให้ ad ราคาถูกไม่ต้อง bid แข่งกัน ในยุคกลางๆ คนยิงเยอะ คนดูเยอะก็ยัง match กัน คนยิงร้อยคน คนดูร้อยคนก็ยังพอรับได้ แต่ในยุคปัจจุบัน คนยิงเยอะ คนดูน้อย แล้วก็ปัญหาคือวันหยุดยาวแม่งก็เยอะ พอคนเอาตัวเองออกจากโลกออนไลน์เมื่อไหร่ คนดูมันก็น้อยถูกไหมครับ พอคนดูน้อยปุ๊บ แน่นอน ad ก็ต้อง bid bid แข่งกัน เพราะว่าคนยิงเยอะไง มันราคามันก็แพงเป็นเรื่องปกติ อันนี้พูดถึงหลักให้เข้าใจก่อนเนาะ เหมือนหลัก demand supply ก่อนนะครับ อ่า คราวนี้จะแก้ยังไงในช่วงนี้ วิธีการที่ผมใช้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองแชร์กันแล้วกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คนไหนดูคลิปนี้แล้วนะครับ อยากสนับสนุนเปดาวมา คนไหนคิดว่ามีประโยชน์แชร์ออกไปนะครับ ถ้าคนแชร์เยอะผมจะเอาคลิปนี้ไปตัดให้สั้นลง แล้วก็อัพขึ้น YouTube ให้ดูซ้ำกันนะครับ โอเคนะ เบื้องต้นนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากจะพูดให้เข้าใจก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูพวกตัวจัดการโฆษณาก่อนเนาะ อันนี้คือตัวจัดการโฆษณาผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณจะสังเกตว่า โอ้โห มีแคมเปญเยอะเลย ก็มีบางแคมเปญปิดเอาไว้ บางแคมเปญ run อยู่ ทำไมจึงทำแบบนี้ครับ วันก่อนเนี่ยผมเขียนบทความไป trick ง่ายๆของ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 โจทย์ของผมเลยนะ คือโดยปกติเนี่ยคุณสังเกตไหมถ้าเกิดคุณลองจับสังเกตกับ Facebook ดูนะครับ ทุกๆ ครั้งที่มีการ run ad ad ใหม่เนี่ย ทุกๆ ครั้งที่มีการ run ad ใหม่เนี่ยมันจะวิ่งดีอยู่ประมาณวันถึงสามวัน ใครว่าจริงบ้างลองพิมพ์คำว่าจริงขึ้นมาครับ เออ จับสังเกตไหมโดยเฉพาะคนที่ชอบไปตั้งงบ ซี บี โอ ด้วยนะ เออ มันจะ run ดีประมาณสองเอ่อหนึ่งถึงสามวันแล้วมันก็จะเริ่ม drop ลง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ผมใช้นี่ง่ายมากเลยคือ เราต้องคัดแคมเปญก่อนครับ แล้วใช้วิธีการคือเปิดและปิดสลับกัน งงไหมไม่งงใช่ไหมเออ อันนี้ trick ง่ายๆเลยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปคัดแคมเปญเนี่ย มันจะมีวิธีการอย่างหนึ่งก็คือ โดยหลักแล้วเนี่ยผมจะใช้เมนูการทดลองนะครับ เป็นตัว test ระหว่างแคมเปญกับแคมเปญเพื่อหาแคมเปญที่ชนะ แคมเปญไหนดีผมจะเก็บเอาไว้ ผมจะเก็บเอาไว้ผมจะไม่ลบนะคุณจะสังเกตผมจะเก็บแคมเปญพวกนี้เอาไว้นะครับแล้วผมจะใช้วิธีการคือผมจะไม่ยิงกระจาย สมัยก่อนยุคก่อนเนี่ยผมเคยแนะนำใช่ไหมว่าเฮ้ยสมมติคุณมีเงินร้อยหนึ่งคุณก็จะต้องแบ่งเงินเนี่ยไปยิงส่วนร่วมเท่านี้ยิงข้อความเท่านี้คือเหมือนกระจายงบ แต่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วยุคนี้เนี่ยมันเป็น budget is king แล้วคำว่า budget is king หมายความว่าแน่นอนคุณมีคุณต้องมีเงินเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมัน bid กันเยอะถูกไหมครับ ad บางตัวก็ต้องยิงวันละเป็นพันถึงจะเริ่มมีผลลัพธ์ถ้ายิงสองร้อย สามร้อยเนี่ยขายมันก็ยากมันก็ขึ้นอยู่กับสินค้าด้วยถ้าสินค้าคุณดีจริงนะครับยิงน้อยๆมันก็ขายได้แต่ถ้าสินค้าคุณมันอยู่ในระดับที่แบบว่าคู่แข่งเยอะนู่นนี่นั่นก็ต้องยิง bid แข่งกันเยอะหน่อยเพราะฉะนั้น trick ของผมเนี่ยคือตอนแรกนะครับให้คุณลองเซตกลุ่มเป้าหมายขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวไปดีไปที่เมนูกลุ่มเป้าหมายก่อนเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูกลุ่มเป้าหมายก่อน หลักๆแล้วนะครับผมจะซีเรียสตัว Look Alike กับ Custom หลักๆแล้วนะครับถ้าคนไหนเป็นมือใหม่นะครับคุณทำ Interest ขึ้นมาสักสองตัวก็ได้ อ่าตัวสองตัวเนี่ยไม่ต้องเซตเยอะ Interest เนี่ยใช้เอ่อตัว Audience Insight ในการเช็คซึ่ง เรื่องนี้เคยสอนไปแล้วนะครับในวิดีโอ อี พี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง คุณไปลองดูเอา ผมอ่ะไม่ซีเรียสกับ ad ที่ยิง Interest นะผมว่า Interest เนี่ยใครๆก็ยิงได้ถูกไหมครับไอ ad ที่แบบว่าใส่ความสนใจ อ่าพวกเนี้ยคุณก็เซตไปแล้วคุณก็เช็คแต่ที่ผมซีเรียสคือผมจะเก็บพวก Inbox แล้วมาทำ Custom นะครับดูว่ามีใคร Inbox มาบ้างในช่วงหกสิบวันสามสิบวันสามร้อยหกสิบห้าวันเสร็จแล้วก็เอาข้อมูลของเอ่อคนที่ Custom มาเนี่ยเอามาทำ Lookalike ต่ออีกทีหนึ่งแล้วก็มายิง Lookalike โดยเฉพาะข้อมูลที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะโดยเฉพาะพวก sale page นะครับเพราะ sale page มันจะค่อนข้างแม่นเพราะว่ามันจะจับได้เลยว่าเขา scroll tracking อะไรบ้างเขาทำอะไรบ้างบนเว็บเรา รวมไปถึง ข้อมูลอีกอย่างก็อย่างเช่นการดูวิดีโอเงี้ยดูจบกี่เปอร์เซ็นต์นะครับดูจบ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ พวกนี้ผมจะมาทำ lookalike หมดเลยแล้วผมจะแบ่ง ad นะครับออกเป็นสามกลุ่มฟังดีๆนะครับ ad เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม โดยสมมติว่าคุณมี ad สามตัวเราจะยิงแยกกันเลยยิง Interest หนึ่งตัวยิง Custom หนึ่งตัวยิง Lookalike หนึ่งตัว Lookalike อาจจะแตกแยกย่อยไปอีกว่าเป็น Lookalike ของ Custom ตัวนี้นึกภาพไหม Lookalike ของ Custom Inbox Lookalike ของ Custom Pixel Lookalike ของ Custom Video แบบนี้เป็นต้นนะครับเอาประมาณหลักๆสามกลุ่มก่อนสามกลุ่มก่อนเสร็จแล้วเนี่ยคุณหาสามกลุ่มคุณทำ ad ขึ้นมาสามตัวใช่ไหมครับคุณมาที่เมนูการทดลองครับ แล้วคุณมาสร้างการทดลองครับเนี่ยคุณมาสร้างการทดลองเริ่มใช้งานเป็นแบบ A ทับ B testing นะครับเริ่มใช้งานแบบนี้เลย เสร็จแล้วผมอยากให้คุณเนี่ย test ระหว่างแคมเปญกับแคมเปญ ตอนนี้กลุ่มเป้าหมายไม่ซีเรียสไม่สำคัญอะไรมากมายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Interest ไม่ว่าจะเป็น Custom ไม่ว่าจะเป็น Lookalike เนี่ย ผมว่ามันมันมันพอๆกัน บางวันเดี๋ยวก็ Interest ก็วิ่งดี บางวัน Custom ก็วิ่งดี บางวัน Inter เอ่อบางวัน Lookalike ก็วิ่งดี เป็นเรื่องปกติครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ซีเรียสกันที่ตัวกลุ่มเป้าหมายแล้ว แต่ที่เราจะซีเรียสกันเนี่ย เราจะซีเรียสเอ่อ ไอ้ส่วนของแคมเปญและเราจะหาแคมเปญผู้ชนะ นึกภาพไหมครับ เราจะหาแคมเปญผู้ชนะแล้ว เพื่ออะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดแคมเปญไหนมันดีอ่ะ สิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าผมจะได้ move เงินอ่ะไปยัดแคมเปญนั้นได้ถูก แล้วก็ เอ่อค่อยๆคัดแคมเปญที่ดีเก็บเอาไว้ นะครับ แล้ว trick ที่ผมสอนในไลฟ์วันนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ แล้วใช้วิธีการเปิดเปิดปิดปิดเอา เปิดเปิดปิดปิดทำไงครับ ก็อย่างเช่นสมมติเนี่ยเรามีแคมเปญเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมอันนี้เป็นแคมเปญที่ผมคัดไว้แล้วนะครับ ว่ามันดีนะ เออว่ามันดี สมมุติว่าวันนี้เรายิงอยู่สองแคมเปญใช่ไหมครับ ปรากฏว่าไอ้สองแคมเปญเนี้ยสมมุติว่าแคมเปญนี้มันแพง ผมก็จะปิดแคมเปญนี้แล้วก็ไปไปเปิดแคมเปญตัวที่ดีอันดับสองขึ้นมา เอาไว้วิ่งแทนแล้วก็ยัดงบลงไปที่ตัวนั้น แล้วก็ใช้หลักของ ซี บี โอ ไง ซี บี โอ มันจะวิ่งดีช่วงวันสองถึงสามวันแรก คุณลองทำวิธีนี้ดูนะครับ จากที่ผมลองทดลองเนี่ย สมมติว่าผมเปิดแคมเปญอ่ะแบบนี้ สมมติผมเปิดขึ้นมาตัวหนึ่ง ไอ้แคมเปญเนี่ยปรากฏว่ามันดันวิ่งถูกครับ ถูกแบบแปลกๆเลย ซึ่งผมคิดว่ามันคงจะเป็นกลยุทธ์ของ ซี บี โอ อ่ะ ซี บี โอ ก็คือ Campaign Budget Optimize ซึ่งเวลาเวลาเปิด ซี บี โอ ใช่ไหมครับ แล้วเราลองปล่อยให้ ad มันวิ่งวันแรกๆ ad จะราคาดี นะครับ เราก็จะใช้วิธีนี้ในการดึงระยะไปก่อนสักวันถึงสามวัน ถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวที่เราเปิดตัวใหม่เนี่ย มันแพงอีกก็ปิดนะครับ แล้วไปเปิดอีกตัวหนึ่งสลับกันให้มันมีการเว้นช่วงทำทำทำแคมเปญรอเอาไว้สักสามเอ่อสามสี่แคมเปญแล้วก็เปิดสลับกันทุกๆสามวันนะครับ ทุกๆเอ่อช่วงที่เรารู้สึกว่ามันมันราคาเริ่มแพงแล้ว ค่อยๆสลับกันนะครับ แคมเปญไหนดีโคลนเอาไว้บ้าง โคลนเอาไว้บ้าง แต่ว่าเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย เพราะว่าข้อดีของการโคลนที่ผมเคยพูดไปคือมันดึงยอดไลค์ยอดแชร์มาได้ถูกไหมครับ ถ้าคุณทำแบบนี้สลับนะครับ ตัวโพสต์ก็จะได้ยอดไลค์ยอดแชร์เนี่ยพอสมควรเลยนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่คุณควรจะต้องมาหมั่นเช็คเลยคือตัวนี้ครับ เอ่อ มันเป็นเมนูที่ชื่อว่า รายการรายงานการวิเคราะห์ผู้เข้าชม นะครับ มันคือตัวนี้ แต่คุณจะต้องเป็น Business Account นะครับ คุณถึงจะดูได้ มันจะทำให้คุณพอทราบคร่าวๆว่าในแต่ละวัน Impression ที่วิ่งเข้ามาเนี่ย นะครับ Impression ที่วิ่งเข้ามาเนี่ย มันมากน้อยแค่ไหน คุณจะสังเกตไหมบางวันเนี่ยสามหมื่นแปด บางวันสามหมื่นสาม บางวันหมื่นเดียวเงี้ย เออ คราวนี้เราจะได้รู้แล้วว่าเฮ้ยคนดูโฆษณาเรามากเราน้อยเราลด เพราะฉะนั้นถ้าในวันไหนที่ ad มันแพงเนี่ย เราจะได้พอพอรู้ไงว่าอ๋อที่มันแพงเพราะงี้ไง impression มันลดลงอะไรเงี้ยเป็นต้น นะครับ มีคนถามว่าหนึ่งแคมเปญเนี่ยมีกี่โฆษณาครับ จริงๆหนึ่งแคมเปญเนี่ยเอาจริงๆส่วนตัวนะหนึ่งโฆษณาก็พอ นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการอัดงบไปที่ ad ตัวใดตัวหนึ่งถูกไหมครับ นี่คือ trick นี้ เพราะฉะนั้น trick นี้ผมสรุปให้เข้าใจอีกรอบหนึ่งนะครับ trick เนี้ยที่ผมใช้เนี่ย อย่างแรกเลยแบ่งกลุ่มเป้าหมายออกมาหลักๆก่อน สาม กลุ่มนะครับ คือ Interest Custom Lookalike ถ้าคุณเป็นมือใหม่คุณยิง Interest ไปก่อน แล้วคุณค่อย Interest นั้นเนี่ยมาทำ Custom นะครับ โดยเฉพาะพวก Custom Inbox ถ้าเกิดใครไม่มี Sale Page นะ ก็เอา Custom Inbox หรือ Custom Ad นั่นแหละ แล้วก็ค่อยเอาไอ้ Custom สองตัวเนี้ยเอามาทำ Lookalike เสร็จแล้วนะครับ คุณก็ยิง ad ไป สาม ตัว ตัวละกลุ่มเป้าหมายถูกไหมครับ แล้วคุณก็มา test โดยใช้เมนูที่ชื่อว่าการทดลอง test เพื่อหาแคมเปญที่ดีที่สุดนะครับ แคมเปญตัวไหนชนะอ่ะคุณเก็บเอาไว้ก่อน สมมุติตัวไหนชนะนะ คุณเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ อย่าไม่ต้องไปลบมันนะ เออ <coughs> โดยตัวไหนแพ้เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อน เราสร้างแคมเปญขึ้นมาเทียบแบบนี้ประมาณสัก ห้าหก แคมเปญ แล้วค่อยคัดหัวหัวเอาไว้ ตัวไหนดีโคลนไว้เปลี่ยนกลุ่ม ตัวไหนดีโคลนไว้เปลี่ยนกลุ่ม เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายนะครับ แต่เรายังใช้โพสต์เดิม แล้วใช้วิธีการโคลนเอาเพื่อให้ได้ให้ได้ยอดไลค์ยอดแชร์มา โอเคไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเรามี ad ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ให้เอางบนะครับไปเท แต่อย่ายิงตัวเดียวนะ ไม่ใช่แบบว่าคัดแล้วเหลือตัวเดียว สมมติยิงวันละพันห้าระยะพันห้าไปเลยนะครับ ผมว่าอย่างน้อยคุณควรจะปล่อยให้ ad วิ่งสองตัวขึ้นไปอ่ะ สองถึงสามตัวคืออย่างน้อยมีตัวยืนพื้นสักตัวหนึ่ง แล้วถ้าวันไหนมันวิ่งแล้วมันแพง คุณปิดตัวที่ดีครับ แล้วคุณไปเปิดตัวที่ดีลอง แล้วย้ายงบมานะครับ แก้ไขงบโดยกดดินสอเนี่ยย้ายมาในวันนั้น คุณจะสังเกตว่า ad ตัวที่เพิ่งเปิดใหม่ เดี๋ยวพอปล่อยไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะ มันจะดีช่วงประมาณวันวันแรกหรือวันที่สองเลย แล้วก็จะดีแบบนี้อีกวันสองสามวัน แล้วมันก็จะเริ่มแพงอีก นึกภาพไหม เราจะใช้วิธีการคือเปิดเปิดปิดปิด เอ่อ ค่อยๆทำสลับกันทุกๆสามวันทุกๆสี่วัน โดยปกติมันจะอยู่ในค่าเฉลี่ยประมาณนี้ครับ สามวันสี่วันจะเริ่มแพงแล้ว จะดีอยู่ช่วงวันสองวันแรก แต่ถ้าเกิดคุณมีแคมเปญมากพอแบบนี้ คุณจะเปิดตัวไหนก็ได้ นึกภาพไหม เปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิด ทำให้มันมี ad ยืนพื้นอยู่สักตัวสองตัวนะครับ ถ้าคุณใช้วิธีการแบบที่ผมบอกเนี่ย มันจะทำให้คุณพอมียอด พอที่จะยืนระยะ คืออย่างน้อยอาจจะไม่ได้ร่ำรวย อาจจะไม่ได้ขายได้เหมือนเมื่อก่อน แต่ผมเชื่อว่ามันก็ยังดีกว่า ที่คุณไม่มีคนทักเลย แล้วข้อความคุณมันแพงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือทริคที่ผมแชร์ในวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ